ครับสวัสดีครับ ผมเต้บางบัวทองนะครับ ก็วันนี้ผมได้นัดลูกค้านะครับ เป็นพี่ท่านหนึ่งนะครับ ส่งเหรียญพระมานะครับ นัดมาเช่าที่แถวซอยวัดไซมาใต้นะครับ จังหวัดนนท์นะ ก็จบราคากับพี่เขาไปแล้วนะครับ เนี่ยเป็นเหรียญยิ้มหวานหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ ก็พูดคุย ราคากันคร่าวๆนะครับ จากในแชทนะครับ พี่เขาก็ติดตามมาจากใน ก็นัดเวลานะครับ พอดีพี่เขาอยู่แถวนี้นะครับ ต้องมาทำธุระแถวนี้ก็เลยนัดเจอกันที่ซอยวัดไซม้านะครับ ก็ได้จบกันไปนะครับ เหรียญยิ้มหวานนะครับ พี่ท่านใดมีพระนะครับ อยากปล่อยนะ ส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ที เอ วาย ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ มีตัวแอดด้านหน้านะ ก็ยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงพ่อทวดหลวงพ่อโสธรยอดนิยมและพระเกจิคณาจารย์ยอดนิยมนะครับ ก็อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ สายวัดสะพานสูงก็รับเช่านะ เป็นเหรียญที่ทันหลวงพ่อทองสุขปลุกเสกนะครับ ก็รับเช่านะครับ ส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ที เอ วาย ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ เต้บางบัวทองนะครับ